ได้เลย จ้ะ
สวัสดีครับ
จ้าวันนี้พี่น้องมาชมสวนป่าตาหมอนะคะ มาดูนางเอกของสวนค่ะ เธออวบอ้วนใหญ่เป็นพิเศษค่ะ โอ้โห เดือนที่แล้วยังไม่โตขนาดนี้เนาะลองแขนพี่ทูนอีกรอบนึงหน่อยค่ะ
เอาแขนที่รอบหนึ่งใช่ไหม
เออนะแล้วก็เหรียญสิบน้องนาด้วย
ลองแขน
โอ้โห
นี่
ใหญ่มากนะคะ หนึ่งเดือนที่แล้วกับวันนี้ผ่านไป สุดยอดมากเลยค่ะ
มันสวยมาก
นาจะต้องประคองมือ ประมาณนี้ <laughs> เพื่อจะเป็นตัววัด
แปลว่าใส่ไหม
ยิ้มได้ค่ะ
ยิ้มผ่านตา
สะพานนี้ชื่อว่าสะพานข้ามความจน
ใช่ค่ะ
ครับผมอ่าเดินเชิญครับเชิญครับข้ามก่อน
สะพานข้ามความจนใช่ไหม
ค่ะ ใช่ เราจะหลุดพ้นจากความยากจนไปด้วยกันเราจะก้าวสู่ความร่ำรวย
แล้ว
เชิญค่ะ
ลูกหนึ่งลูกหนึ่ง
อ๋อ
ไม่อยากเก็บอ่ะ เห็นแล้วสวยแล้วไม่อยากเก็บ
มันจะแก่ไหม
ไอ้มาถ่ายแล้วหน่อย
เอาเลยเด็ดเลยค่ะ
ให้คนนู้นก็จะเก็บ ไม่พี่หน่อยเก็บเลยค่ะ
เออ
ลุงกันเนาะ
หรือจะเอาล่างอีกน้องนาล่างอีกได้ไหม
ตกลงหลุม
จ้าเชิญเลยค่ะ เรากำลังเดินเข้าสู่สะพานก้าวสู่ความมั่งคั่งร่ำรวยค่ะ
มันออกจากบ้านให้
เราจะเป็นเศรษฐีใหม่ในยุคของเราค่ะ
เดี๋ยวที่นี้
อายุน้อยร้อยล้านใช่ไหม
ใช่เราจะเป็นอายุน้อยร้อยล้านไปด้วยกันค่ะ
ไม่ต่ำกว่าร้อยล้าน เจ็ดปี
จ้าแป๊บเดียว
พูดกันนะครับ
เราจะเก็บผักบุ้งไปกินกับส้มตำกันค่ะ มีเสียงเรียกร้องมาว่าน่าจะอร่อย
โอ้
ค่ะ
ย บอกให้ไถข้างหลังไถข้างหน้าสิ
กล้วยกอนี้นะคะ มากมายหลายลำเลยค่ะ และที่สำคัญค่ะ ต้นละเครือละเครือกอเดียวสี่เครือเลย โอ้
ใหญ่มาก
สุดยอดมาก
ใหญ่พอกันกับตัวนั่นเลย
น้องนาจองเครือไหนคะ
ปลูกหลายต้นได้ครับ
<laughs> คุ้มเลยค่ะ
สวยหนึ่งสองดกมาก
จ้า พี่น้องมาเยี่ยมชมสวนป่าตะหมอนะคะ วันนี้กับไม้ที่มีราคาแพงที่สุดค่ะ ตั้งใจจะปลูกกันคนละกี่ไร่คะ
อ่าสักสิบไร่พอ
สิบไร่ค่ะ โอ้ ทางด้านพนมไพรนะคะ มีที่เยอะเหมือนกันนะคะ
ทางมันต้องไปกับห้องเจ็บปลูกแซมตามอินทผลัมเหรอคะ
โอเคได้เลยค่ะ
ปลูกอินทผลัม
ปลูกแซมกับพืชที่เราปลูกอยู่ได้เลยนะคะ
โอเค
โอเคค่ะ